สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันจันทร์ที่14สิงหาคม2566นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะเลขของเซียนประโคนชัยเฮางวดที่ผ่านมาเลขจับคู่กะหลุดไปนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นของเซียนกะเข้ารัวๆอีกคือเก่านะคะกะเป็นธรรมดานะคะตัวเลขจับคู่กะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะหลังจากก่อนหน้านั้นนะคะเลขเซียนเฮาแตกรัวๆ3งวดซ้อนเลยนะคะเลขหวยลาวพัฒนาเซียนประโคนชัยเฮางวดนี้เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าหลุดเพิ่นกะมักจะเข้าต่อเนื่องนะคะก็ให้ใช้วิจารณญาณเอานะคะจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดในงวดวันที่14สิงหาคม2566นี้ก็ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเป็นอย่างไรเนาะค่ะอาจารย์กินข้าวกินน้ำไปฝนตกบ่ค่ะอาจารย์ทั้งนั้น
แล้วว่าหันนี่ครับ
ค่ะมื้อนี้กินไวเนาะค่ะอาจารย์เนาะฟ้าฮ้องตึมๆเลยค่ะทั้งนี้หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะอาจารย์เลขรายวันของอาจารย์เฮากะเลขจับคู่กะหลุดไปงวดหนึ่งเนาะค่ะอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เข้าต่อเนื่อง3งวดซ้อนเลยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาขัองเซียนเฮานะคะกะเป็นที่น่าจับตาอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์งวดนี้เพราะว่าปกติแล้วหลุดกะมักจะเข้ารัวๆเนาะค่ะงวดนี้กะตามแนวทางของหวยรายวันงวดวันจันทร์ที่14เนาะค่ะอาจารย์ตอนนี้ก็พร้อมแล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์
คร บ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ค่ะ เซียนประโคนชัยกะมาขัดให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะเริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยค่ะ
ครับเลขวิ่งก้อนเลขวิ่งก็มีหนึ่ง
วิ่งไปที่1ค่ะอาจารย์
สาม
มี3ค่ะ
เก้า
แล้วก็มี9ค่ะ
ครับผมจับคู่
ค่ะ
37
จับคู่มี3 7ค่ะ
38
3 8ค่ะ
39
แล้วก็39ค่ะ
9
49ค่ะ
16
แล้วก็16ค่ะ
17
17ค่ะ
18
18ค่ะ
19
19ค่ะ
ครับ8 8มันยังก็ยังคิดได้เป็น สูตรเก่าอยู่
ค่ะ เลขวิ่งนี่อาจารย์มีตัวเด่นบ่คะอาจารย์
ครับ
ไอ้139นี่มักตัวใดเด่นตัวใดบ่คะหรือว่าซ้ำกัน
เลขเด่นก็มี เด่นไปที่1กับ3
อาจารย์เด่นไปที่1กับ3นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดตัวเน้นเนาะค่ะอาจารย์แล้วก็ที่นี่ก็เลข3ตัวเนาะค่ะ
3ตัวก็มี6 3 7
3ตัวมี6 3 7ค่ะ
6 1 7
แล้วก็6 1 7ค่ะ
ครับผมครบถ้วน
3ตัวก็คัดให้หน่อยๆ2ชุด2หางคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวก็เน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ที่14เลข2ตัวเซียนจัดให้8ชุด8หางคือเก่าเนาะค่ะ มี37 38 39 49 16 17 18แล้วก็19ถูกต้องบ่คะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็เลข3ตัว2ชุด2หางเน้นๆเนาะค่ะคือ637กับ617เนาะค่ะอาจารย์ถูกต้องนะคะ
ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะอาจารย์ ในงวดนี้
ครับผู้เน้นก็มีอยู่4จุดที่หางคือเก่า
ค่ะ
ครับสำหรับผู้เน้นก็มี3 7
ค่ะเน้นไปที่37ค่ะ
39
39ค่ะ
17
แล้วก็17ค่ะ
19
19ค่ะ
ครับผม
เน้น4ชุด4หางเน้นๆนะคะ เลข3ตัวเสมอภาคคือเก่าบอกอาจารย์
ลำตัวกับเสมอภาคต่อกันครับ
ค่ะเพราะว่าเลข3ตัวเซียนก็คัดให้ หน่อยๆเน้นๆแนวเนาะค่ะอาจารย์ เลขที่อาจารย์ มั่นใจคือเลขตัวเน้นแม่นบ่คะอาจารย์ให้จับตาในวันนี้คือเก่านะคะ
คือ <coughs> ตัวเน้นครับตัวเน้น
ค่ะ ถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะตัวเน้นบ่ควรจะมองข้ามนะคะท่านผู้ชมเนาะ กะถ้าผู้ใดมักกะซื้อก็ให้กลับไว้นำแน่นะคะอาจารย์สำหรับแนวทางงวดวันจันทร์ที่14นี้นะคะท้ายสุดสุดท้ายกะ อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์สุดไว้ได้วันในวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับหวยรายวันลาวฮานอย ในงวดวันจันทร์นี้ก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนจง มีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อรวมทั้งแพรพารวยนำก็ขอให้ เฮงๆมันๆนำกันเด้อสาธุสาธุ
ค่ะสาธุสาธุอาจารย์ขอให้เลขของอาจารย์แตกรัวๆยกช่องนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของเซียนประโคนชัยสูตรหวยลาวหวยฮานอยสูตรหวยรายวันนะคะ งวดวันจันทร์ที่14สิงหาคม2566นี้นะคะเซียนก็คัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะเลขจับคู่งวดนี้เซียนก็จับให้8ชุด8หางนะคะเลขวิ่งเลขแล่นจัดให้3ตัวคือเก่ามี1มี3มี9เซียนเน้นไปที่เลข1กับเลข3 2ตัวนะคะ สำหรับเลขจับคู่เซียนจัดให้8ชุด8หาง มี37 38 39 49 16 17 18 19นะคะ เลขที่เซียนเน้นให้4ชุด4หางมี37 39 17แล้วก็19นะคะ สำหรับเลข3ตัวนะคะเซียนจัดให้2ชุด2หางคือ637กับ617นะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนเฮาในงวดนี้ผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายทั้งช่องขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ